ดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็จะมีการจัดส่งมอบผ้าคลุมเตาอบนะคะ ผ้าคลุมเตาอบก็ลูกค้าเพิ่มเป็น ซิปนะคะ อย่างนี้2ด้านซ้ายกับขวานะคะ เพื่อสะดวกในการเปิด และเราก็1ชุดเราก็จะมีกระเป๋าแถมให้ฟรีนะคะ เป็นกระเป๋าหูรูดอย่างนี้นะคะ ผ้าก็จะเลือกเป็นสีเทานะคะ ตัดตามขนาดให้ค่ะ ซิปเปิด2ข้าง ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ผ้าคลุมเตาอบนะคะ ก็ ทักเบอร์ได้นะคะ 0844396019 นะคะ เรายินดีให้คำปรึกษากันก่อนนะคะ คุยงานกันก่อนค่ะ วันนี้ขออนุญาตไปจัดส่งผ้าคลุมเตาอบก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ